Little Nightmare นะครับดูจากรูปของเกมแล้วนะฮะเป็นไปได้ว่าอาจจะกดกดอ้าวโทษโทษกดผิด เนี่ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Little Nightmare นะครับผมหยุดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึงดิ Little Nightmare นะครับผมเป็นเกมที่ผ่านการเล่นกันมาแล้วประมาณ เก้าร้อยพันห้าสิบ ล้านเนี่ยภาคนี้พี่เอกเคยเล่นไปแล้วนะครับผมซึ่งพี่เอกก็เล่นภาคสองไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าภาคแรกนี่ผมไม่ได้ดูนะฮะเพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้สนใจเกมนี้เลยนะครับแต่แล้วก็มาสนใจอยากเล่นภาคหนึ่งตอนที่เห็นพี่เอกเล่นภาคสองพอดีนะครับก็เลยเรียกว่า <coughs> อยากได้พอดีตอนนั้นไม่มีตังค์นะครับตอนนี้แจกฟรีก็เลยต้องจัดซะก่อนนะฮะตอนนี้มีโปรเจกต์เกมผีอยู่สองเกมนะครับระหว่าง Outlast Outlast เรียกว่าเกมผีได้ไหมเกม Horror นะฮะ Horror นะครับสองเกมนั่นก็คือ Outlast สองนะครับแล้วก็ Little Nightmare นะฮะ Little Nightmare จะออกมาในรูปแบบของการอัดและก็ cast นะครับผม โอเค เกมนี้นะครับรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคำพูดคำจาอะไรอะไรวะเนี่ย คำพูดคำจาอะไรนั้นนะครับส่วนมากจะให้เราแปลจากเหตุการณ์ที่เราเจอกันเองนะฮะ โหลสวัสดีครับ อาเจ เจปะ มีดุ้งมีดุ้ง อุ้ย โอเคอยู่นะ เรามาอยู่กับน้องซิกซ์ของเรา เรามาอยู่กับน้องซิกของเราเอง สวัสดีรับน้องซิกนะครับผม สวัสดีค่ะนะครับน้องซิกไม่มีบทพูดในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกด กดอ๋อกด อะไรเนี่ย อาร์ ที ในการอ้าว มันน่าจะสอนแหละมันน่าจะสอนที่อ้าว กด ไม่เห็นมีสอนอ้าวเดี๋ยวอ๋อมันเดินผ่านได้ปะโถเอ้ย สวัสดีกด อ่านี่ไง สามารถกดเอ่อปุ่ม B นะครับ สำหรับใครที่ใช้ controller นะฮะก็สามารถกดปุ่ม B ในการจุดไฟแช็กได้นะครับอันนี้เราสามารถทำอ่า สวยครับ โอเคกด R กด อาร์ ที เพื่อเปิดนะฮะส่วนกด แอล ที เพื่อหมอบ ครับ อย่างมืด มืดโคตรๆ เสียงผมดังไปเสียงเกมดังไปบอกได้นะอ่ะคุยกับใครวะเนี่ย เราต้อง เราอยู่ที่ไหนก่อนตอนเนี้ยเราแป๊บ ผมยังไม่ชินกับปุ่มใน controller นะฮะอาจจะต้องใช้เวลาในการเอ่อปรับความโอ้ยปรับความเข้าใจก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ มีบันไดเอ้านี่คือบันไดตอนต้นเกมปะเนี่ยไอ้ต้นหน้าเมนูปะเนี่ยแสดงว่าขึ้นไปแล้วจบเกมเลยปะครับ จบเกมเลยใช่มือไล่จบยังไม่จบนี่หว่ามันจะจบเนี่ยอันนี้ ยังไม่จบนี่หว่า โอเค ขึ้นตรงนี้กดไม่ได้ มันมีหมดไหมไอ้ไฟแช็กเราเนี่ยมันมีหมดไหม มันมีหมดหรือเปล่า สวัสดีครับนี่คือ รูปปั้น กดโยน <laughs> เอาไปด้วย <coughs> ขอไปด้วยนะครับ ขอไปด้วยนะ กลัวเหงา ตรงนี้สามารถ โอเคถือแล้ว <coughs> หมอบลงไปได้นะฮะ มี อ๋อตกใจ เอ้าเฮ้ยเมื่อกี้มีคนส่องเหรอ เห็นอยู่ๆเมื่อกี้หน้าต่างก็โดนบังไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก ขอบ ต้อง ต้องกดเกาะตลอดเวลาเรานึกว่าจะเกาะให้อุ้ย เราก็นึกว่าจะกดให้เกาะอัตโนมัติกดให้เกาะอะไรวะ อุ้ย ใครครับเนี่ย เอ่อขอโทษนะครับอ่ะ เผื่ออยากลงนะครับ อืมฮึบโอเครู้แล้วแหละ <laughs> ลุงคงไม่ได้ลงอะนะฮะเอ่อผมเอ่อ หนูขอนะคะหนูขอนะคะ ขอหน่อยนะคะ หนูก็ตัวเล็กเหลือเกิน หนูซิกลูก ซึบ โอเค แล้วก็อึ๊บอืมก็ไม่อุ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นะ ตรงนี้ <laughs> ตกใจเงา ปะโถเอ้ย อุ้ยมีรอยมือด้วย ยังไงก่อนคือเปิดได้ว่างั้นเปิด เอาเปิดไม่ได้เหรอ เธอเห็นมีรอยมือนึกว่าเปิดได้เลยจะบอกใบว่ามันเปิดได้นะ อ่า แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับปีนตรงนี้แน่นอน ขอปีนหน่อยสวย สวยครับ แล้วเอ่อ ฮึบ คือ แป๊บนึงนะ อ๋ออุ๊ย <laughs> ตกใจมันก็เปิดได้แหละ เราก็นึกว่าต้องแบบกดจากทางด้านซ้ายไม่ใช่นะ เฮ้ยเกมไม่ยากมันนี่คือวิ่งเร็วที่สุดของแจ้แล้วแหละ ดูซิกโลกวิ่งเร็วได้แค่นี้เหรอเฮ้ย เฮ้ย อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอา ฮึบ โอเค <laughs> ตัวอะไร อันนี้หมุนได้ไหมครับไม่รู้มันคืออะไรหมุนได้ไหมฮะ หมุนได้ไหมฮะ หมุน โอเคหมุนไม่ได้เกาะได้อย่างเดียว หุยมีอีกมีอีก อย่าลงมา อุ้ย เดี๋ยวอ้าว มัวแต่มองหนอนไอ้บ้า เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่นับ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  กด X ไม่ใช่กดสี่เหลี่ยม ไม่ ฮะอุ้ยมีมุดจากดินด้วยล่ะ นึกว่ามีแต่ข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฮึบ เออ อย่าตามมานะครับ อย่าตามมานะ ฮึบ อุ้ยข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมี อุ้ย อึ๊บอ้าว อัดตกใจ เดี๋ยวก่อน อันนี้ไปไม่ได้เหรอ เฮ้ยอยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าหนูลูก ขอเห็นหน้าหน่อย หนูอยากเห็นหน้าหนู อ๋อดึงได้โอเคอุ๊ย ระวังระวังระวัง หนู หนูจะไม่ตายเพราะไม้กระแทกหน้าใช่ไหมลูก ตกใจหมด โอ้ยใจ อะไร เดี๋ยว ดูก่อนเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าอย่าอะ จะโอ้โหโอ้โหอย่าได้จะ โดน โดนนิดนึงก็ไม่โอ้ my god หรือมันตื่นเพราะไฟ มันมันไม่ได้ตื่นเพราะไฟมันไม่ได้ตื่นเพราะไฟมันไม่ได้ตื่นเพราะแรงนั้นมันตื่นเพราะเรามันโอ้โห ยังไงครับยังไงครับขอสักนิดอืม ดัดเออ วู้ ไม่น่าพลาดเลยโถยนึกว่าจะรอด อุ้ยตรงนี้จุดไฟได้นะครับขอจุดหน่อยนะ ขอบคุณครับ จุดทำไมอ่ะมันจุดได้อะไรเหรอ เอ้ยจะ อืมมีดุ้ง ฮ่ <laughs> ตกใจรอบสองวันนี้ต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆก้าว อุ้ย ไปไหนน้องหัวเห็ด น้องหัวอุ้ยทำไมตรงนี้มืดจังอะ น้องหัวเห็ดไปไหนโลก หายไปไหนแล้ววะ ตรงนี้เราน่าจะโดดไปทางขวาอะ ถ้าทางขวานี่ไปทางเป็นทางไปต่อใช่ไหมแล้วตรงไปเมื่อกี้มีอะไรอะ ขอเช็คก่อนนะครับขออ้าวไม่มี เดินฟรีเฉย โคตรลันลา กดปึ๊บโอเค ไม่ยาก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  แล้วก็โอ้โหอย่างมืดเปิดได้ไหมครับเปิดไม่ได้ ไม่ไปด้วย ต้องตามโอ้โหอย่าดับอย่าดับอย่าดับ ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งดับนะครับอย่าเพิ่งดับนะครับ นี่คือหมุน โอเคสวยครับ อ๋อคือต้องหมุนในนี้ด้วย เออสว่างอะที yes อ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งแป๊บนึงนะคืออย่าบอกนะว่าเดี๋ยวสมมุตินะ กด <laughs> เพิ่งสอนวิ่งล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บยังไง ขอสักหนึ่งบทเพลงโอ้ย นี้เปิด หลายรอบแล้วนะเราอะ โอเคไปไม่ได้ หลายรอบแล้วนะ คือถ้าเกิดไฟแช็กมันไม่โยนหมดก็เปิดไว้อย่างเงี้ย อันนี้มี อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าเพิ่ง ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ตอนนี้ไม่มีอะไรขึ้นใช่ไหมฮะ อุ๊บ อ่า อ่าฮะโอเคไม่มี ขึ้นมาทำไมวะเนี่ย ขอไปหน่อยนะครับขอมุดหน่อยนะโอเค เราอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย คือผมยัง ตูอะไรครับเนี่ย น้องมัมมี่ล่ะ ไม่เท่าไหร่นะคือสรุปเราอยู่ไหนก่อนคือผมดูไม่ออกเลยนะฮะ แต่นะมันเป็นโรงงานเหรอหรืออะไรสักอย่าง อุ้ย แต่เกริ่นมาให้ขนาดนี้แสดงว่าเราต้องได้หมายถึงต้องได้เจอ ต้องแบบต้องเจอ เฮ้ยอย่าบอกนะไอ้จุดไฟนี่คือ ไอเนี่ยไอ checkpoint อะเมื่อกี้มีลูกลูกตาขึ้น มัน checkpoint หรือเปล่า ไม่ มีน้องหนู ตัวนะครับ เสียงอะไรจุกจักจุกจักจุกจักอยู่ทางขวา ทางขวาจุกจักจุกจักจุกจักโอ๊ยจัดจัดจัดอ่ะ โอเค พี่ขอโทษลูกพี่ พี่ไม่ตั้งใจทำน้องตายนะ คือ ก็นึกว่ามันรอดไปได้ก็ดูว่าเสียงอะไรจุกจักจุกจักก็เลยเดินไปดู ปะโถเอ้ย นู่นไงนี่ไงนี่ไง มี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  มีไอ้นี่มีไอ้ มันปลามันปลาอะไรวะมันปลาได้ไหม โอเค เฮ้ยยะ มันมีที่ปีนไหมลักษณะคือกระโดดตรงนี้ไม่ถึงแน่ฮะหรือมันลากได้นี่ไงกล่องทิชชู่ กล่อง ทิชชู่ตรงนี้ปิดปิดประตูไปก่อน ดูมีอะไรไหมนี่ไงครับโอ้โห บอกเลยนะครับว่าถ้าผมไม่ปิดประตูไม่เห็นนะครับเนี่ย โอเค เฮ้ยมันเอียงเอียง มันเอียงทำไมอยู่ภาพก็เอียงมีอะไรหรือเปล่ามี เออโอ้โห เดี๋ยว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  จะ ผ่านสักนั่น นั่นโอ้ อุ้ย มีรอยมือ มีเดี๋ยว นี่มันเหมือนห้องเด็กเล่นเลยอ่ะมี อันนี้มาโยกปะ มาโยกเยกมีชิงช้า มันคือ อ๋อไฟติด ตกใจหมด มันขอ <coughs> ขอไปเล่นหน่อยนะ <laughs> รถไฟลมก็หลอนได้ เอ้า เอาเดี๋ยวก่อน อ้าว คือ โอเค เข้าใจแล้ว แล้วเดี๋ยวนะ แล้วกลับยังไงอะ อ่า วิ่งทันไหมเราขึ้นตรงนี้ได้ขึ้นตรงนี้ เหยียบเปิดอ้าว ขึ้น หนูเล่นคนเดียวก็ได้ ไม่มีใครเล่นกับหนู ปึ๊บโอเค กดลง นี่นะครับแล้วก็ยกมา ไว้บนนี้ อ้าว ไว้บน นี่ มันจะวางโอเคเราวิ่งได้ไหมวิ่งนะวิ่ง ฮึบ เฮ้ยยะเออไม่ต้องไอ้นี้ก็ได้นี่หว่า อย่าบอกนะว่ามุดมุดได้ โอเค แสดงว่าแบบเดิมนะครับแล้วก็วิ่งยาวนะฮะวิ่งยาวเปิดประตูนู้นนะครับ ฮึบจะ ทำไมไม่ได้วะ งับ งับ วิ่งครับวิ่งครับผม ขอลอดช่องหน่อยขอหวานๆหน่อยนะฮะ เร็วๆวิ่งหนูลูก ทันทันไม่กี้นานมากนะครับจะบอกว่าไม่กี้นานมากกว่าจะเรียกว่า หมดเวลา หมดโอเค โอ้มีเหนื่อยด้วย หนูมีเหนื่อยด้วยเหรอ โอ้ยอันนี้มัน ไปไม่ได้ ประตูเปิดไม่ได้สักบาน ขอบ เปิดหน่อยไม่ได้ โอเคสรุปตอนนี้ไม่มีบานไหนเปิดไม่เอียงวะแล้วอยู่บนเรือเหรอหรือหรือยังไงเออมันก็เหมือนเรือเหมือนกันนะ เออว่ะว่าแล้วมันก็เหมือนเรือเหมือนกันนี่เราอยู่บนเรือปะ เนี่ยมันเอียงซ้ายเอียงขวา โอ้โห อย่าบอกนะ แน่นอน ว่าไอ้น้องที่เป็นหินตรง เฮ้ย เอาไงดีอะ ถ้าเกิดเราเข้าไป อ๋อมีมอง ขวาสุดด้วย โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ยากมองขวามองขวา มองขวาเร็วเออ เอออาจารย์ พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจนะ อ่า หันไปหันไปหันไป สวยครับอุ้ย เกือบ ตรงนี้มี เดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้ไม่พ้นเหรอโอ้เมื่อกี้เดินพอดีเลย พ้นพอดี อ่ะจุดก่อนขอจุดก่อนนะโอเค นั่นจะเป็นจุด checkpoint นะฮะ อันนี้ปีนขึ้นไม่ ข้างบนมีอันเนี้ย ข้างบนมีหนูหัวเห็ดอยู่อะน้องน้องหัวเห็ด น้องหัวสามเหลี่ยม มันปีนได้ไหม ปีนไม่ได้เหรออ๋อนี่ไงนี่นี่นี่ปีนได้ไอ้กรงนี่นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราขึ้นไปข้างบนเลยน่าจะไปเลยนะครับแต่ว่าเรายังไม่ไปเดี๋ยวขอไปช่วยน้อง ขอ ขอไปช่วยน้องก่อน ขอไปช่วยน้องก่อนนะ นะครับผมทุกคนเกมนี้นะฮะมี fall damage ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะกระโดดสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องโดดอย่างพอประมาณนะครับจำไว้นะฮะเมื่อกี้เป็นการสอนสอนสอน ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้สอนสอนสอนก่อนสอนก่อน นะครับกลัวแบบ อ่านี่ไง กลัวแบบว่าจะ เอ้า มันยังไม่โดนเลย ยังยืดนิ่ง ได้ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวพี่สับแบบพี่วิ่งพี่วิ่งสับโหยพี่สับสับขาแบบ อ่านักวิ่งทีมชาติ ฝรั่งเศสจีนเกาหลีใต้อังกฤษไทยเยอรมัน สเปนหันซ้ายขอบคุณครับ โอเค นะฮะปีนขึ้นนะครับ อุ้ยเกือบ ตอนนั้นมันลงแบบไอ้นี่ไม่ได้เหรอหรือมันลงได้แต่มันต้องโผล่ไปแถบนู้นก่อนเหรอ ก็เนี่ยมัน มันมีลงตรงนี้นะหรือว่ามันค่อยๆลงได้ ค่อยๆลง อ่านี่ มันก็ค่อยๆลงได้แหละทำไมเราไม่ลงดิ ตกใจนึกว่าตาย ทำไมเราไม่ลงดีๆก่อนข้างในนี้มีอะไรครับ เอ้า ทางไปต่อเหรอ แสดงว่าข้างบนนั้นไม่ใช่ทางไปต่อสินะ เพราะนั้นขอขึ้นไปดูก่อนนะครับเผื่อมีของ ขอด้วยนะมีของหรือเปล่า ขอด้วยนะ อุ๊บ ประตูขวาเปิดได้ ประตูซ้ายมีหรือเปล่าขอวิ่งดูซ้ายก่อนนะฮะ มีทางมาทางซ้าย โอเค โอ้ my gosh คืออย่าบอกโอ้โห นี่คือมาแอบเหรอหรือยังไงมีมือ นะแล้วก็มีลูกตานี่มี มีนี่อีกแล้ว มีตุ๊กตานี่อีกแล้ว อะไรไม่รู้โยนได้ไหม โยน นี่ อุ้ยเอ้า เอาแตกกันด้วยล่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แตกแตกเมื่อกี้มีแตกแสดงว่าเก็บได้อะไรไม่รู้ขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อนนะ เอาใหม่นะลูกค่อยๆลงนะเออค่อยๆโอเคเอาใหม่เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดไฟบางทีซิกอาจจะยังไม่เห็นเราต้องลง อ๋อ เราก็ลงทางขวาเหมือนเดิมดิโอ้ อา โอเค ค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงนะลูกโอเคค่อยๆลงนะ โอเค อุ๊ย ไหนอะเมื่อกี้โยนลงมามันแตกตรงไหนอะ หรือแค่ทำลายก็พอเหรอ โอเค งั้นเรากลับแล้วนะครับเพราะว่า แค่ทำลายก็น่าจะเพียงพออุ๊ย ยังไม่ได้เช็คประตูขวาเลยสรุป ไปมัวแต่โดดตายโดดตาย บ้าบอที่สุด ซิกบอก <laughs> พอแล้วไม่อยากเล่นด้วยแล้วตายบ่อยเหลือเกิน ทางขวาประตูขวานะครับ ประตูขวามี อะไรไหม เปิดหน่อยนะ สวัสดีค่ะ อุ้ยตรงไหนมันคือทางไปต่ออะ ตรงนี้หรือข้างล่างเอาดีๆมีหลายทางหรือข้างล่างมันไม่ใช่ทางไปต่อปะ หรือข้างล่างมันควรจะเป็น โอ้ พอ อะไรครับผมยังไงสำหรับใครที่นะครับอยากดูว่าต่อไปก็ลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจน้องอ่าหนูซิกได้นะครับผมไว้เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบายนะ See ya.